เออ
ไปขับจะดึงย่านะคะ
เออผู้ใดมาหาหลานสาว
พ่อถอยหลังหน่อยนะ
ใครยังไม่ได้ชิมนะคะเดินเข้ามาชิมได้เลย
กลับมากอ่ะ
ปามดไม่ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋ง
ใส่แล้ว
คุณย่ามาแล้วมื้อนี้เล่นใกล้บ้านค่ะ
ผู้ใดรอเดี๋ยวมันไม่อยู่ในกล้องคุณพ่อต้องยืนตรงนี้ เก่งมาก
กินแล้วจ้ะกินแต่ออกมาเมื่อละจ้ะ เออเอาเสียฝากย่าพ่อโอ้350จ้ะ
ตอนละ350จ้ะ
ให้แม่ฟังนะ
งงเลยหยุดชิปปั๊บเลย
ป้าน่าคนหยุดอะไรลูกคนใหม่คนนอกเขาจ้า ป้าน่าจะประกอบกีฬาเรือแรกเลยพี่บอลบอกเคยเห็น
ไปพ่อไปแล้วครับ เสื้อสิไปตั้งอีก
แล้วก้อนกับไปก้อน
แม่นหมดแล้วก้อนยังไปก้อน
หลายแนวหมอลำก็สิได้บุญอยู่ดอก
อันนี้เขาจ้างไว้แต่ จักปีพ่อ
ปี66สิ
ปาด
ปีกว่าพุ่นเด้
ปาด
ปี66
รู้ว่ามีงานก็จ้างไว้เลยว่า
แม่นซุมื้อนี้ได้บ่มูลค่า
บ่ได้ดอกพ่อบ่ได้ดอกแต่ว่าก็สิ คันจ้างล่วงหน้าก็สิได้อยู่
เพราะว่าตาเบิ่งอยู่ในอันนั้นมันก็จัดอันดับ20อันดับ
อืม
ของเฮานี่มันตกไปอยู่อันดับหนึ่ง
บ่
เขาไล่มาแต่20ก่อน
อันดับหนึ่งกันบ่
แม่น20หรือมา19 18 17 15
จัดเป็นอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งอันไหนเนาะว่าซั่น
อันไหนเนาะ
แจ้ง
คืออยู่ใกล้ๆนี่ว่าติ เป็นจังไดว่าติ
บ้านคุณตัวนี้แม่ว่าซั่นดอก
<laughs> อยู่โกสุมนี่ตัวว่าติ
แม่น
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้สายล่าขออนุญาตต้นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวยาวไปสักนิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสีสัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ความสุขนี่แหละครับสายล่าเลยหยิบคลิปหลายๆช่วงหลายๆบรรยากาศมาให้กับทุกคนได้ชมกันอีก มันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์และสุดยอดแล้วที่สำคัญเป็นอะไรที่เห็นแล้วมีความสุข คุณย่าวันนี้เมื่อคืนไม่ใช่วันนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณย่าก็ไปให้กำลังใจหลานสาว อยู่หน้าเวทีช่วงก่อนจะ check sound ช่วงขายเสื้อผ้านี่แหละครับ เป็นอะไรที่เขาเรียกว่านานๆทีจะได้เห็นบรรยากาศแบบอบอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่า สีสัน ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าบรรยากาศแห่งความชื่นมื่น คุณย่าพอมีเขาเรียกว่ามีเรี่ยวแรง แต่ว่าคุณย่าสุภาพยังไม่เต็มร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากจะมาวง อยากจะมาเหมือนกับทุกครั้งทุกคราวที่มา แต่ว่าด้วยท่านเป็นคนที่ เขาเรียกว่า คนมีอายุแล้ว การนั่งรถนั่งลาไปสถานที่ต่างๆ มันก็จะเกิดแบบที่เราเห็นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยากมาหาหลาน อยากเขาเรียกว่าอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้ระยะเวลา เพราะช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นทุกวันเริ่มแข็งแรง แต่ว่าคุณย่าก็ยังบอกว่ายังเก็บข้างหลังอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วง ห่วงทั้งหลานห่วงทั้ง ลูกๆเต้าๆอยู่ในองค์กรทุกสิ่งทุกอย่างพอมีโอกาสมาเล่นใกล้อยู่ที่บ้านตัวเองก็มาให้กำลังใจมาหาลูกสาวมาหาทุกคนในองค์กรมันเป็นภาพอะไรที่สุดยอดแล้วช่วงที่คุณย่ามาถึงคุณย่าก็จับมือหลานสาวอย่างเขาเรียกว่าคิดถึง จับเพื่อหายความคิดถึง แล้วหลานสาวก็เซอร์ไพรส์ด้วยเสื้องามๆรัตนาพรแบรนด์เอาให้คุณย่าเป็นหนึ่งตัวแล้วคุณย่าก็ขอพรขอทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณย่ารู้แล้วว่าความเขาเรียกว่า ความมีเวทมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบกายของน้องก็เหมือนกับแฟนคลับ FC ทั่วๆไปที่ขอคุณย่าเป็นย่าก็ต้องขอพรจากหลานทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ทุกคนก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เป็นวันที่ทุกคนรอคอยคุณย่าก็ขอสิ่งนั้นขอให้คุณย่าปังปังปังทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่ แปลกแล้วก็เป็นอะไรที่เราได้เห็นกันทุกวันเขาเรียกว่าแปลกแต่มีจริงทุกสิ่งทุกอย่างคุณย่าก็ต้องมาขอเขาเรียกว่าขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังและบารมีของอิงวันที่16ทุกคนยังจำได้นะครับ วันนั้นวันเป่าเค้กให้พี่แองจี้ทุกคนยังจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้สายล่าจะทวนให้อีกครั้งเกี่ยวกับน้องปักเทียนให้พี่แองจี้ผิด พี่แองจี้อายุ36ปีเต็มแต่ว่าน้องไปปักทีแรก9ไม่ใช่ขออภัยครับ6 3กลับกันมันเป็นอะไรที่ตัวเลขกลับกันพอน้องเห็นตัวเลขกลับกันน้องก็เลยมาปักใหม่เป็น36ทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าบอกแล้วว่านี่แหละครับเป็นอะไรที่ต้องน่าจับจ้องทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เจ้าแม่ใบหวยนะครับมันเป็นความเชื่อของแฟนคลับ FC แล้วก็เป็นความเชื่อของสายล่าสายล่าวิเคราะห์ไว้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้อง ทำอะไรมาแล้วหลุดออกมาเนี่ยมันจะเป็นโชคเป็นลาภให้กับแฟนคลับ FC อยู่ตลอดสายล่าถึงตีไปหลายคลิปแล้วที่สายล่าพูดไป ว่ามันเป็นมวลเลขที่สวยงาม36 36รวมกันก็เป็น9นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่เอาไปเสี่ยงเขาเรียกว่าเอาไปเป็นเพื่อเป็นแนวทางประกอบในการเสี่ยงโชคในวันนี้ขอให้ทุกคนถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วขอให้ทุกคนสมหวังปังๆเหมือนกับคุณย่าขอพรจากหลานสาวว่าขอให้ย่าปังๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ3 6 9 3 กับ 6 รวมกันก็เป็น 9 เป็น 3 6 9 นั่นแหละครับตัดอยู่ในนั้นแต่ล่าเชื่อว่ามันอาจจะเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่ว่าความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งมีจริงแล้วเป็นไงครับช่วงน้องลงจากลำเรื่องต้องรีบกลับศรีสะเกษด่วน ก็ได้ไปแซวลุงอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างหลานสาวกับลุงเขาหยอกล้อกันเล่นเป็นประจำจนมาถึง <coughs> ช่วงที่กำลังเดินทางกลับก็ไปส่งกำลังใจให้กับแฟนคลับ FC หน้าฮ้านน้องก็ เขาเรียกว่าสมวัยร่าเริง พอจะกลับบ้านก็ขึ้นไป entertain พ่อแม่อยู่หน้าฮ้านสักหน่อยแล้วก็ไปแกง ลุงอำนาจ จนลุงอำนาจถ่ายคลิปอยู่ก็ต้องหยุดว่าหลานเรียกว่ายังไงหลานบอกกับลุงว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้านี่แหละครับเป็นการพูดหยอกล้อกันเราก็จะเห็นหลายๆหลายๆช่วงที่ <coughs> ลุงกับหลานจะหยอกล้อกันมันเป็นอะไรที่เห็นแล้วเราก็มีแต่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรเขาเรียกว่าสีสันเป็นไฮไลท์ เขาเรียกว่าเต้าแห่งความสุขเป็นธิดาแห่งความสุขว่าอย่างนั้นเถอะไปที่ไหนก็มีแต่คน รักมีไปที่ไหนก็มีแต่คนหอมแต่ล่าถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุดไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจบอยู่ที่เดียวอยู่ที่อุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นมันเป็นความสุขเห็น จิตใจเรามีแต่เขาเรียกว่า มีแต่รอยยิ้มเวลาน้องทำอะไรเขาเรียกว่า ทุกกิริยาของน้องจะทำให้เรามีความสุขสายล่าไม่ต้องบรรยายมากเพราะว่าแฟนคลับ FC หลายๆเหมือนอย่างที่สายล่าทำคลิปไปเมื่อคลิปล่าสุดนี้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณแม่ FC ที่เป็นแม่ค้านั่นนะครับ เหงาได้ชมอุ๋งอิ๋งแล้วก็เกิดความรักแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความมหัศจรรย์ก็นั่นนะครับได้โชคได้ลาภทุกสิ่งทุกอย่างรักก็เรียกว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไขคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาก็สมเขาเรียกว่าสมดั่งใจปองอย่างคุณแม่ที่สายล่าทำคลิปไปเป็นอะไรที่สุดยอดอะยะเป็นไงครับตื่นเช้ามาภาพบรรยากาศสมกับที่สายล่าพูดละหมอลำหมายเลขหนึ่งขนาดผู้เฒ่าผู้แก่เขาเรียก เขายังพูดออกมาเลยว่าที่เขาจัดอันดับ สาวน้อย เป็นหมอลำอันดับหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวโกสุมพิสัยสารคามเพราะว่าหมอลำของบ้านเจ้าของเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมอลำอันดับหนึ่งได้ยินได้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเป็นคณะกรรมการอยู่จัดงานอยู่ที่วัดเป็นอะไรที่เราได้ยินแล้วนี่แหละครับสมกับที่เราเป็น FC มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าฟังแล้วมันเป็นยิ่งใหญ่ อันดับหนึ่งหมอลำก็บ้านเจ้าของตัวนุ่นแล้วเป็นอะไรที่ได้ยินแล้วสายล่ายังชอบใจเลยเกี่ยวกับคุณพ่อสองท่านอีกท่านหนึ่งก็เป็นอดีต ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่สมัยคุณพ่อสงกรานต์เป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน แล้วก็ทุกวันนี้คุณพ่ออดีตท่านผู้ใหญ่ก็เป็นไวยาวัจกรของวัดทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับในตำนานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาทำการแสดงอยู่ที่นี่ เมื่อ 20 ปี 30 ปีที่แล้วเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า วนเวียนมาอีกรอบสมัยพ่อเขาเรียกส่งตรงมาถึงลูกทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเขาเคยแวะเวียนและที่สำคัญคุณพ่อสงกรานต์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขภาพบรรยากาศในงานทุกคนก็เห็นแล้วว่าสถานที่ ไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบเกินไป เป็นอะไรที่อะยะสังกะสีแทบแตกทุกสิ่งทุกอย่างคุณพ่อสองท่านบอกแล้วว่ารถจอดจากหัวบ้านยันท้ายบ้านตามซอกตามซอยเต็มจนที่แทบจะไม่มีที่ยืนอยู่ในงานนี่แหละครับด้วยพลังรักพลังศรัทธาของแฟนคลับ FC ที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาเป็นเวลา2 ปีทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วทุกคนมีแต่ความชื่นชมเต้ยลาตอนถึงตอดแจ้งแฟนคลับ FC ก็ยังไม่หนีนี่แหละครับพลังเขาเรียกว่าพลังรักให้สาวน้อยพลังรักให้กับอุ๋งอิ๋งมีเขาเรียกว่าอยู่ ในชั่วโมงนี้มีอยู่ทั่วเต็มบ้านเต็มเมืองครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ขยื่นขึ้นไปอีกอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร วันนี้ก็เฝ้าระวังด้วยนะครับ <coughs> เมื่อคืน พายุฤดูร้อนก็เข้ามาช่วงประมาณเที่ยงคืน มันก็มีผลกระทบต่อภาคอีสานทั่วทุกจังหวัดหลายๆจังหวัดแต่สายล่าก็ภาวนาขออย่าให้มันเกิดอะไรที่รุนแรง มา ดับฝุ่นดับ ไม่ให้มันไง เขาเรียกว่ามาปะพรม เพื่อดับความร้อนสักนิดสักหน่อยพอถึงเวลาทำการแสดงขอให้กับแฟนคลับ FC ทางจังหวัดอุดรได้ม่วนซื่นโฮเซลกันเพราะสายล่าเชื่อว่าทางนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่การรอคอยอยากจะเห็นความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้อยากเห็นโชว์อลังการของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งวันนี้เสร็จ จากฉากก็ตีรถกลับศรีสะเกษเพื่อไปรับแม่หน่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีสีสันและความสุขต่อไปฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับขอให้ทุกคนปังปังปังจากมวลเลขที่น้อง ปักเทียนให้กับพี่แองจี้วันนั้น369 936ตัดกันอยู่ในนั้นขอให้ทุกคนโชคดีแล้วบ่าย 3:30 เรามาลุ้นกันว่ามันจะเข้าไหมหรือเข้าถ้าเข้าเราก็เฮกันถ้าไม่เข้าก็งวดหน้ามีครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ